ประเด็นสุดท้ายนะคะ วันนี้ไปติดตามวิกฤตการณ์ไฟป่าในสหรัฐค่ะ ทางด้านผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ออกมายื่นสภาแห่งรัฐ ขออนุมัติงบประมาณกว่า 8.6 หมื่นล้านบาท เตรียมที่จะเสนอแผนในการสร้างเมือง LA 2.0 ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากนคร LosAngeles สหรัฐอเมริกา ว่านายเกวิน นิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียกล่าวว่าจะมีการนำเสนอแผนการฟื้นฟูและสร้างเมืองใหม่ให้กับนครลอสแองเจลิสหรือว่า LA 20 นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการยื่นคำร้องต่อสภาแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ขอให้มีการพิจารณาอนุมัติงบประมาณฉุกเฉิน 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ 8.6 หมื่นล้านบาท เพื่อสนับสนุนแผนการฟื้นฟูที่ได้รับความเสียหายจากวิกฤตการณ์ไฟป่าในนครลอสแองเจลิสค่ะ สำหรับวิกฤตไฟป่าในลอสแองเจลิสนะคะก็มีการปะทุอย่างต่อเนื่องหลายจุดค่ะ โดยไฟป่าได้เผาทำลายพื้นที่ไปแล้วกว่า 40,000 เอเคอร์ หรือมากกว่า 100,000 ไร่ บ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างมากกว่า 12,000 แห่งได้รับความเสียหาย และประชาชนมากกว่า 180,000 คน อยู่ภายใต้คำสั่งของการอพยพ และส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 24 รายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีการคาดการณ์ว่าวิกฤตไฟป่าครั้งนี้ เป็นภัยธรรมชาติครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ โดยมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียทางเศรษฐกิจ อาจสูงถึง 1.5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 5.19 ล้านล้านบาทค่ะ